สวัสดีครับ ท่านสมาชิก FC สมาชิกทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมโด่งสาธรนะครับ คราวนี้ผมมีคอนเทนต์ ที่มาทำให้ท่านเปรียบเทียบนะครับ คอนเทนต์ในคราวนี้คือ ความแตกต่างระหว่างพระสมเด็จบางขุนพรหม ปี 31 องค์นี้นะครับ กับพระสมเด็จวัดระฆัง 118 ปี ปี 33 แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้น 2 คลิปผมได้ทำไปให้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยในทำมา 2 องค์แล้ว แล้วพศเนี่ยเขาห่างกันแค่ 2 ปี 31 กับ 33 นะครับ ผมเลยคิดว่าอยากจะมาให้ความรู้กับประชาชนทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับในการเก็บสะสมนะครับ ท่านสามารถ สะสมศึกษาแล้วก็สามารถหาเช่าซื้อได้กับเซียนพระคนขายพระทั่วไป หรือชมรมเพจ ทั่วๆไปในเพจ Facebook นะครับ ผมไม่ได้มาสร้างกระแสเพื่อปั่นราคาใดๆทั้งสิ้นนะครับ และผมก็ไม่มีตุนไม่มีสต็อก พระทั้งสององค์นี้ผมเช่ามาจากวัดเองนะครับ ตอนสมัยหนุ่มๆนะครับ ก็คือ 30 ปีที่แล้วนะครับ ผมก็ เฉลี่ยอายุประมาณเกือบๆ30 นะครับนะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็ ใกล้จะแซยิกแล้วใช่ไหมครับแซยิกใช่ 60 แล้วครับนะฮะก็มาให้ความรู้กับทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับก็ท่านสามารถเช่าซื้อได้ทั่วไปนะครับนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับไม่ได้สร้างกระแสอะไรนะครับมาให้ความรู้กับประชาชน แล้วที่สำคัญคือพระสองรุ่นเนี่ยยังอยู่ในราคาโดยณวันนี้ปี 65 นะครับ ก็อยู่ประมาณหลักพันนะครับ ซึ่ง จะพันเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้หรือจะหลักพันต้นหรือจะหลักร้อยก็สุดแท้แต่ท่านจะไปหาได้แต่หลักร้อยคงไม่มีแล้วล่ะครับ ยิ่งถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ราคาอาจจะโดดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้มีตุนนะครับ ไม่ได้มาสร้างกระแสเพื่อที่จะมาขายพระนะครับ โอเคครับ ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับก็นะครับ อันนี้ก็เป็น นะฮะเราดูที่กล่องนะครับ ปี 33 เห็นไหมฮะนะปี 33 นะครับ เป็นบางขุนพรหมนะครับ ผมเช่ามาจากวัดเองนะปี 31 นะครับ อันนี้ปี 33 เช่ามาจากวัดเองทั้งคู่นะครับ ก็เราออกมาดูกันนะครับ แล้วเราก็จะมาดูปีนะครับ อันนี้ก็เช่ามาจากวัดนะฮะปี 33 นะครับ วัดระฆัง 118 ปีนะครับโอเคนะ เราจะมาดูกันนะครับ แกะยากหน่อยโทษที เพราะว่าไม่ค่อยได้แกะครับเอาสิเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เอาฟิตมากถ้าอยู่นอนกล่องโทษนะครับ ผมขอแกะนอก เสียเวลานิดนึงขอโทษทีนะครับนะครับ เรามาดูกันนะครับ นะฮะก็ นะครับ ก็มาเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ก็นะครับ อันนี้เรามาดูกันนะครับ ขยายหน่อยนะครับ อันนี้ปี 31 นะครับ บางขุนพรหมนะครับ ก็ผสมหนักๆก็พลสารก็จะหนัก ผงบางขุนพรหมเพราะออกที่วัดบางขุนพรหมนะครับ อันนี้นะครับ ก็โดยรวมนะครับที่ผมทำคลิปก่อนนะครับ ก็เราจะดูที่ พิมพ์ทรงโดยรวมไม่มีอะไรโดดเด่นมากนะครับแต่จุดตายที่บอกไว้นะครับคือมักเท่าที่ผมดูหลายองค์นะครับก็จะมีเส้นเกินของเนื้อพิมพ์ตรงนี้เกือบทุกองค์นะครับแล้วก็2นะครับ1ก็คือดูตรงนี้นะครับพิมพ์นะ2เราดูเนื้อฮะเนื้อโดยรวมจะแก่น้ำมันแล้วก็จะมีริ้วๆอย่างนี้นะครับมีริ้วๆเท่าที่ดูอาจจะไม่มีก็ได้แต่เห็นมีนะครับแล้วก็3นะครับดูตายางนะครับลักษณะแบบนี้ดูตายางด้านหลังก็แท้เลยแล้วจุดตายจุดหนึ่งก็คือ นะครับ เป็นวงกลมนูนขึ้นมานูนมากนูนน้อยจะมี ดูข้างหลังแค่นี้แท้เลยนะครับอันนี้นะครับมีนูนถ้าอาจจะทำเก้ได้นะครับ โทษนะครับแต่เนื้อทำไม่ได้ตายางอายุ30กว่าปีทำไม่ได้นะครับอันนี้ดูหลักเกณฑ์ตรงนี้นะครับแล้วเรามาดู118 ปีนะครับ118 ปีนะครับ ก็คือดูเนื้อดูพิมพ์ทรงโดยรวมจุดเด่นของ118 ปีคือจะมีเม็ดไข่ปลาตรงนี้อยู่ระหว่างฐานที่1กับฐานที่2นะครับอันนี้นะครับนะฮะแล้วก็จะมีเส้นพระอาทิตย์ทุกองค์เฉพาะพิมพ์ใหญ่นะเนี่ยนะครับแล้วเส้นพระอาทิตย์จะแหลมคมคมมากเห็นไหมฮะคม คมหมายถึงว่าที่ก็ขึ้นมาเนี่ยเป็นคมนะครับแล้วก็เส้นเล็กจับบาดมือได้เลยความหมายคือแบบนี้นะครับอันนี้นะครับอันนี้นะครับ แล้วก็ดูเนื้อดูไข่ปลาดูเส้นพระทิพย์นะครับและที่สำคัญคือตายางนะครับตายางจะเป็นเหมือนหมึกซึมอย่างที่ผมเคยบอกก่อนหน้านั้นนะครับจะมีทั้งซึมและไม่ซึมนะครับแต่ถ้าซึมมันก็จะดูง่ายหน่อยเนาะเพราะองค์นี้ผมเอามาจากวัดเองตั้งแต่ปี33นะครับ ถ้าไม่ซึมจะมีเฉพาะเส้นนี้วางกันเถอะไม่ซึมนะครับแต่ถ้าซึมก็จะแบบนี้ส่วนใหญ่จะซึมนะครับ อันนี้นะครับเรามาเปรียบเทียบกันนะครับศิลปะความสวยงามสวยทั้งคู่ขึ้นอยู่ท่านชอบอะไรนะครับแต่รู้สึกว่าบางขุนพรหมจะเขื่องกว่าเห็นไหมเอาฐานเท่ากันนะข้างล่างนะฐานเท่ากันตรงนี้นะ บางขุนพรหมจะใหญ่กว่าเห็นไหมฮะใหญ่กว่าเยอะนะฮะใหญ่กว่าเยอะแบบเห็นได้ชัดเอาฐานข้างล่างเสมอกันเนี่ยที่นิ้วโป้งผมเนี่ยฮะแล้วดูข้างบนจะต่างกันนะครับบางขุนพรหมจะอลังการกว่านะครับอลังการกว่านะครับนะฮะแล้วการแกะพิมพ์สวยเหมือนกันนะครับสวยเหมือนกันนะครับบางขุนพรหมจะแกะน้ำมันนะครับองค์ซ้ายมือเนี่ยนะบางขุนพรหมนะปี31นะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีจุดเด่นที่ต่างกันนะครับเรามาดูข้างหลัง นะครับ นะครับตายางก็ต่างกันนะครับนะฮะจุดตายก็อย่างที่บอกดูโค้ดเอานะฮะดูตายางเอานะครับแล้วก็ดูไอตัวเนี่ยกลมๆเนี่ยนะครับที่มานะครับมันก็จะจบได้ง่ายนะฮะเราดูการตัดครับนะฮะตัดนะครับจะสังเกตว่าบางขุนพรหมจะมีเส้นจะมีบล็อกบังคับพิมพ์เลยเป็นบล็อกเหล็ก มันจึงปราณีตมากนะครับส่วนวัดระฆังก็จะเป็นการสร้างแบบรุ่นแรกเลยนะฮะหรือปี15ด้วยนะครับอันนี้ปี33นะ15 100 ปีนะครับมันจะเป็นแบบนี้ฮะไม่ปราณีตนะครับแล้วพระเนี่ยค่อนข้างจะหนากว่านิดหนึ่งนะครับนิดเดียวนะครับนะฮะ ดูความต่างกันนะครับเห็นไหมฮะบางขุนพรหมเนี่ยจะปราณีตกว่านะครับการตัดเนี่ยรู้วิธีดูรวมเห็นไหมฮะ นะครับผมก็จะไปอย่างเร็วนะครับ นะครับเพราะว่าอย่างอื่นท่านเป็นอยู่แล้วล่ะมันหาดูองค์ครูได้ไม่ยากนะครับนี่คือการเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง บางขุนพรหม31กับ118ปีปี33องค์นี้นะครับนะฮะก็ท่านพอจะดูได้ท่านไปดูขยายความจากคลิปอื่นของผมนะครับที่เจาะลึก118ปีนะครับนะฮะแล้วก็เจาะลึกบางขุนพรหมนะฮะซึ่งผมอาจจะแปะไว้ข้างๆนี้ให้ท่านได้ชมกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับทั้งจุดตายและข้อแตกต่างของพระทั้งสองรุ่นนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์เลยนะฮะกดไลค์กดไลค์ผมไม่ได้เชียร์ไว้ก่อนกดไลค์ให้เป็นกำลังใจผมนะครับนะฮะแล้วก็ไม่ได้มาปั่นกระแสอะไรเพื่อขายพระ นะครับเหมือนคนทั่วๆไปที่ทำกันนะครับอันนี้ก็มาให้ความรู้กับทุกท่านให้กับประชาชนครับจะได้เก็บพระเป็นนะพระพวกนี้ถือเป็นพระรองหลักนี่เป็นรองหลักนะอันนี้รองหลักอันดับ3นะครับแต่เป็นพระที่สวยงามศิลปะที่น่าสะสมแล้วมันยังอยู่ในหลักพันต้นๆมูลค่าโดยรวมนะครับ100 ปี118 ปีนะจะแพงกว่า100กว่าบางขุนพรหม31ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะแต่ยังอยู่หลักพันทั้งคู่นะครับอันนี้อาจจะอยู่หลักพันต้นอันนี้อาจจะอยู่หลักพันกลาง ผมพูดถึงพิมพ์ใหญ่ทั่วไปนะแต่ทั้งหมดนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับเรื่องราคาอันนี้ปี65ผมอัปเดตให้นะครับกดไลค์สมัครสมาชิกนะครับ FC แฟนพันธุ์แท้เดือนละ250 บาทคลิปเดียวของผมนะครับอาจพลิกชีวิตของท่านเลยนะครับเพราะว่าท่านจะเก็บเป็นเก็บถูกทางไม่หลงทาง คลิปเดียวของผมอาจเปลี่ยนชีวิตของท่านอาจเปลี่ยนการสะสมของท่านให้ถูกต้องไม่หลงทางนะฮะแล้วก็ save เงินตลอดชีวิตเลยนะครับนะฮะแล้วก็มีเจาะลึกอีกมากมายนะร่วม 30-40 คลิปแล้วนะครับที่ FC แฟนพันธุ์แท้แล้วก็ FC ติดตามนะครับก็เดือนละ250 บาท FC แฟนพันธุ์แท้หากท่านต้องการทดลองก็ไป FC ติดตามเดือนละ50 บาทเองครับครับกดไลค์เลยนะครับสวัสดีครับ